ข่าวเด็ด เจ็ดแปดเก้า เพชรเมืองชลตัดสินใจเลิกมวยเพชรเมืองชลพอสวนทองกล่าวผ่าน เฟซบุ๊ก หลังจากที่เจ้าตัวประกาศเลิกมวยแบบกระทันหันและเตรียมผันตัวไปเป็นครูมวยที่สิงคโปร์ทำเอาแฟนๆต่างงงว่ามีใครยุยงหรือไม่เพราะอายุยังน้อยล่าสุดเจ้าตัวเผยผมขอทำเพื่อลูกเมียและครอบครัวที่ผมเลิกชกมวยเพราะด้วยภาระหลายๆอย่างทำให้ผมเลือกทางเดินเองผมลูกสองคนแล้วลูกผมจะเข้าเรียนอีกผมต้องดิ้นรนแค่ไหนไม่มีใครรู้เรื่องเลิกมวยไม่มีใครยุแยงอะไรทั้งนั้นเรื่องนี้ผมคิดและตัดสินใจเองเจ้าตัวกล่าววันฉลองประกาศดังๆแชมป์ข้าใครอย่าแตะซ้ายนภานวันฉลองการันตีสภาพร่างกายเต็มร้อยพร้อมป้องกันแชมป์ซุปเปอร์ฟลายเวทช่องเจ็ดสีกับคู่ปรับเก่าจอมโหดอีมิเนนแอร์เป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้โดยหนนี้จะเจอกันเป็นภาคที่ สิบเอ็ด หลังใช้บริการกันมาแล้ว สิบ ครั้งพร้อมจัดหนักแชมป์นี้ข้าใครอย่าแตะตนเตรียมแข้งซ้ายไปเป็นทีเด็ดบนเวทีใส่กันเต็มร้อยกับลงเวทีค่อยเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมสิบแสนปะทะเจมส์ศักดิ์ช่องเจ็ดสียิงสดสิบแสนต่อเอี่ยวเจริญทองภูเก็ตมีรายการขึ้นชกกับเจมส์ศักดิ์เซ็งซิมอิวยิมเป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่สามมิถุนายนนี้ถือว่าเป็นคู่มวยที่น่าดูน่าติดตามเป็นอย่างมากสิบแสนเป็นมวยเดินเตะต่อยปั้มในตีเข่าแข็งแรงทางด้านเจมส์ศักดิ์เป็นมวยจังหวะฝีมือจัดจ้านสัดแข้งแทงเข่ารุนแรงการโคจรมาเจอกันของทั้งคู่ในไฟนี้เป็นการพิสูจน์ฝีมือระหว่างศิลปะกับพละกำลังว่าใครจะเหนือกว่ากันแฟนมวยคอมวยอย่าพลาดชมไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารต่างๆง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน